กับคุณแม่ยงนะครับ เลขผีนานะครับ หรือว่าแม่ยงคนฝันแม่นนะครับ มาติดตามนำกันด้วยครับเรื่องว่าแม่ยงคนฝันยังมาฝันนะครับเพราะว่าแอดมินไปตามอยู่ทุ่งนาไม่เจอนะครับ แม่ยงคนกลับมา รู้สึกว่ามาขายมาขายเห็ดนะครับ เพิ่นมาขายเห็ดอยู่พี่อยู่ทุ่งนาบ่เจอ <laughs> แม่สวัสดีครับ โอ้บ่เนี่ยสินค้าเพิ่นหลายหลายนั่น
ขนาดเขาหุมว่าสันมือนั่น
ฮะ
หุมข่อย
เป็นยังอ่ะ
แล้วสมมติว่าพวกเจ้าเมื่อ
ฮะ
ยามมื้อเช้าจะออกไปเนาะ
ครับ
ลังเขามาเป็นสิบบาทนี่
ผู้ใดมาปะเนี่ย เอฟ ซี
บ่ไทยบ้าน จะไป ข่อยจะเอาตอนเจ้าซื้อมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับ
ข่อยว่าเก่าศูนย์กับ เก่าสี่
ครับ
ตุกว่าสัน
ถือกันเบิด
ถึงสักเก่าศูนย์
ครับ อืมทำไมโชคดีแฮะแสดงว่าผม
บ้านนี้ เขาล่อเจ้าบ้านนี่เขาว่าเจ้าทายเอาอยู่บ่
ครับ ครับ
แน่เมียเราทายเอาอัน ใบเลขข่อยซื้อนั่น
ครับ
ข่อยว่าเพิ่นทายเอาอยู่เมียเราเป็นผู้ทายข่อยว่า
เออผมแต่ว่าบ่อยถ่ายนำผมยันมันผิด ผมก็เลยประกาศถ่าย
เออ บ้านนี้เขาก็ เขาบอกกับเจ้านั่นว่าแรงเจอกันนะเออเขาว่า
<laughs> แสดงว่า
บ้านนี้เขาจะถามมึงเจ้าเขาถามมึง
ถามยังไงแม่
เขาว่าใช่เขาอยากมึงก็เจ้าทายเจ้าจังได้ผลว่า
ครับ
ถึงแน่นอนถึงแน่นอนว่า
เพิ่นมาจากบ้านไหนแม่
คือบ้านกอกนี่แล้วบ้านกอกบ้านน้องโดนนี่แล้วเขาหลังออกไป
ครับ อืมเพิ่นไปหาแม่อยู่ตรงหน้าพุ่นนะ
หาอยู่ตรงหน้าแล้วเขาว่าเลขออกแล้วว่าเก่าชุนหลังออกไป
<laughs> ครับ อ๋อ แสดงว่าเพิ่นโชคดีบ่ เพิ่นหมานกันเนาะเพิ่นได้เก้าศูนย์
ก็จังว่าคนว่านั้น เพิ่นไหนสองงวดแล้วได้งวดที่สามเป็นแต่เพิ่นไหนสิบเจ็ดกับเก่าศูนย์แล้ว
ครับ ครับ ถือว่าสองงวดเนาะแม่เนาะ
สองงวด
ครับ ผมก็ว่าอยู่เหรียญนะกลมๆมันศูนย์บ่ผมก็ว่าอยู่
คอยตีเนี่ยคอยก็ซื้อ
ครับ
ซื้อน้ำนางเจ้านั่น ซื้อเก่าศูนย์แล้วก็มาซื้อเก่าสี่
ครับ
พันคนเอาเงินเหรียญไหน
โอ
เขาจะว่าชุ่มนั้นคอยซื้อแล้วแต่ว่าคอยอยากเอาโต๊ะเจ้าซื้อย่ามมือเช้านี่
้ ครับ เพิ่นนำมานะ
เออนี่ในบ้านก็จะได้คนอีกบ้านน้องโดนกับสองคนนี่
ครับเพิ่นไปหาแม่อยู่ตรงหน้าพุ่น
อาอยู่ทงหน้าหลังจากมูเจ้าเขาเมื่อ
ครับ
ออกไปบ้านเนี่ยเขามาแล้วก็มา โอ้ย เขาเลยถามว่าคุณเจ้าบ้าน
<laughs>
เฮ้ยเราบ่มามึงน่ะถึกแล้วยังบ่มาอยู่เนาะเขาว่าว่าเราบ่มาเฮ็ดจะได้เราบ่มาเขาว่า
ผมเลยไปตีแม่ตีให้มันเก่าซีผมเอาไปใส่เก่าซี
เออบ้านนี้คอยเอาให้เมียเจ้าตีเลขอันน่ะ
ครับ
บ้านนี้ต่อมาหลังจากแล้ว ถึกแล้ว เขาเอาคอยก็มาเอาเงินนำนางแก้ว
ครับ
ปีเลขตัวนี้คอยพันนั่น อย่าทิมเด้อหามีผู้มาเบิ่งเขาว่า
ครับ
หือข่อยว่ามันจะสินอพันตองหัวได้อัน
<laughs>
สงสัยมันจะออกเก่าซีบ่ข่อยเลยว่า
ครับ
แต่ว่าข่อยก็ทัดพันยังแลใส่แต่เฮ็ดเดียวนี่
<laughs> แสดงว่างวดที่ผ่านมาเขาเจ้าไปหาเขาเจ้าถูกหมดทุกคน
ถือหมดทุกคนยามมื้อเช้า
อืมครับ
อันตอนนั้นเขียนให้อันหนึ่งศูนย์ห้านั่นเขาก็ซื้อหมดอันนั้นเขาออกบ่เล่นหลายเขาเข้ามาเล่นตอนยามมื้อเช้านี่
ครับ ครับมาเน้นตอนเสาๆเลย
ตอนเช้าหลังจากมื้อหลังจากมื้อเจ้าเมื่อกันยังว่า
โต๊ะเก้าศูนย์ โอ้
อันซุมร้านอัน เมื่อเจ้าถามน่ะ
ครับ
ถือได้อันนั้นอะไร มันออกมามาถามน่ะว่าไม่ใช่เจ้าได้ตัวได้พุ่นน่ะแน่ไม่ใช่ซื้อนั่นเก่าศูนย์กับเก่าสี่
อืม ครับ
พันเขาจะเอาเงินสี่บาทหมายผู้เฒ่าเก่าผมนั่น เอาตี้ตี้บอกไอ้ละแต่ว่า
อืม
เฮามักซื้อแล้วไม่ใช่ซื้อแล้วซื้อนั่นเก่าศูนย์มันก็เป็นเล็กเอาเก่าศูนย์แล้ว
ครับ
โอ้ยถือว่าแม่นน้อยหมดนั่นโอ้ยเขาจะว่าวันไหนเนี่ยเด้อไปยายขอได้เด้อเขาว่า
ก็ เขาเจ้าเฮ่สนั่นบ่ครับ
โอ้ยเฮ้สนั่นว่าเขาถามมึงเจ้าผลบ่
<laughs> บ่ครับ
ถ้าเบิ่งเล่ากับเมียละสิออกมาบักสันว่าคอยมามันนะเขาก็เห็นเล่ามาทายอยู่นี่ล่ะผลว่า
ครับ
บ้านนี้ก็เจ้าของบ้านนี้ เขาก็ได้แล้วเขาก็ไปซื้อหมากใหม่หมากยังไรมาให้ หมากกินกันอยู่ในเถียงนั่นล่ะ
<laughs> ครับ
บาดหมาก
สลองกันจะเสียงเลย
บ้านนี้ข้องเจ้าโอ้ยจักบักสันน่ะว่า ไม่ใช่ถือไปเลยเขาออกมาแหละเพิ่นว่า
อืม
อ๋อจนคำบาท
โอ้เจ็บตัง
บ่มา บ่มาย่ามมื้อเช้าก็ตอนแรกเพิ่นว่า
ครับ
เขาก็
โอ้ยมันเสียดายอยู่
โอ้ยเขาบอกอย่าบอกออกไปเขากินกันสั่นอยู่หั่นพาหมักมีเต็ม
เพิ่นจะร้องกันมาสั่นบ่
โอ้ย เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้จังหวัดได้ซ่าความฝันนั่นเพิ่นว่าใส่สามงวด
ครับ ก็เหลืออีกงวดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
งวดหนึงแล้ววันที่
วันที่หนึ่งนี่เนาะครับ
วันที่หนึ่งนี่
ครับ
เพิ่นก็ยังว่า คนไหนเพิ่นก็ยังว่าเอาศอกใส่เพิ่นใส่ไปเอาแม่เพิ่นใส่สามงวดก็ยังว่าจังเบิ่งถ้าเบิ่งรอเบิ่งงวดนี่งวดวันที่หนึ่ง
ครับ ลูกสาวถือบ่แม่ลูกสาวเพชรบูรณ์ถือบ่ ลูกสาวโทรมาบ่
เพิ่นบ่ได้โทรมา
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นไปเล่นนั่น เพิ่นไปซื้อตัวนี่ล่ะยามมื้อเช้าเขาบ่ได้ บ่ได้โทรไปบอกเพิ่นตัวว่าเก่าศูนย์นี่เพิ่นก็ไปเล็กอัตซุมนั่นล่ะ
ครับ อืมก็คือหาศูนย์ศูนย์หาหนึ่งศูนย์หา
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
เฒ่าแก่เพิ่นยังซื้อน้ำเพิ่นยังว่าโอ้ย
อ๋อ <laughs> ดีใจว่าสั่นบ่ครับ
ผิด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 เพิ่นว่า
ครับ
แม่นได้แต่ศูนย์เพิ่นว่า
ครับ
แม่นว่าเก่าศูนย์นี่ตายเพิ่นว่า อันนี้ยังยามมื้อเช้าเจ้าบ่บอกข่อยเพิ่นว่าบ่ได้บอกแล้วยามมื้อเช้า ก็บอกแต่ซุ่มน่ะศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นน่ะ
ครับ
เขาไปซื้อเอาอันเขาบ่ได้ซื้อ คือเปลี่ยนรถดุแท้
ฮะ รถพระมันเลยสิลงจิตตมมานี่ก็เลยเอาคันนี้มานึกว่าสิไปหาแม่อยู่ทงหน้าก็เลยเอาคันนี้มา ว่าสิแล่นเข้าไปเติมน้ำมันว่าสิย้อนไปทงหน้าผมเนี่ยนึกว่าแม่อยู่ผมผมก็เลยเห็นอยู่นี่
อืม ไปแต่ดึกๆหมดเลยกันนะ
ครับไปเก็บเพชรนี่บ่
กับพ่อใหญ่
ไปเก็บมาใส่แม่เนี่ย
มันตะผู้ผลผู้จองผู้กลัวมอผลละ
ไปกลางคืนเลยบ่
ผล บ่แล้วที่อันนั้นแจงแล้วที่ซีแล้วไป
ครับ ครับ
เพื่อจะไปหอบมันก็แจงพอดี
อืมหลายๆเนาะแม่เนาะ
สุมือนั้นเข้ามาซื้ออยู่เฮือนสุมือ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยนะฝนตกเข้าหรือบ่มา บ่มาก็เอาไปออกไปขายอยู่ห่านกันนะ โอ้ยนักข่าวลุนมือนั้น
ตาเสียดายเนาะ
เอ้ยแม่นมึง
ก็จะถาอยู่เนาะ
แม่นมึงจะออกไปน่ะมวนอีกมวนน้ำก็เจ้าอีกบาทนี่
ครับ
ล้านว่า เออไม่ใช่ที่ไรแต่บางเขาจะออกมาผัวเมียเขาจะมาตาย
<laughs>
บ้านนี้พ่อใหญ่ในเฮือนน่ะว่า แม่นแหละบอกว่าเก่าศูนย์ในเราบ่น่ะอ้าวไอ้เมียเราปีเล็กนั่นเมียเราก็ทายเอาใส่กล่องจังสี่สันดอก
ครับ ครับอืม
ลาสิบ่จักว่าพวกเจ้าถึกเลยถึก
โอ้ยผมมาโชคดีเนาะผมมาตอนสายๆเนาะเพิ่นมามาขอเบิ่งโตสุดท้ายแม่นบ่
อือ
ตอนเช้า
ตอนเช้าเขาออกมา
อืมแสดงว่าตอนเช้าแม่ซื้อเก้าสี่กับเก้าศูนย์ ครับ
สองตัวนี่แหละ
ครับ ผมบ่ได้เบิ่งนำเด้อันนั้นผมก็ตีอยู่เอ้าเหรียญบาทกลมๆบ่แม่นเด็กศูนย์บ่ผมว่า
แม่น
ผมก็เสียดายสิเด้มื้อนั้นน่ะ
เออ
เสียดายเสียดาย
แล้วก็ว่าโอ้ยงวด งวดนี้เพิ่นใช้ตัวได้น้อยจังว่าแล้วบ่ทันได้พันอยู่ซั่นดอก
อ๋อมีคนโชคดีนำอยู่หนึ่งร้อยบาทมา
โอ้ยโชคดีโชคดี
ครับ
คือเติบ
นะแสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับเพิ่นว่า
จ้าจ้า
ถูกนำอยู่ร้อยหนึ่งเพิ่นว่าโอ้เก่งๆนะครับอ่ะรอรออีกวันหนึ่งเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้าล่ะ
ตอนนี้เพิ่นยังบ่มาเข้าฝันเลยบ่
ยัง
อืมครับ ก็แสดงว่าวันที่ประมาณวันที่สามเดือนนี้มี สามสิบเอ็ดเนาะ อ๋อมิถุนายนสามสิบ เดี๋ยววันแรกแรกแรกวันที่สามสิบกับเสาร์วันที่หนึ่งผมจะไปหา
แม่น
อาจังสันเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ ก็ต้องรอซะก่อน
รอรอสักก่อน
เพิ่นเพิ่นมยังมามาบอกเลย
ยังยังบ่ได้บอก <laughs> ยังเงียบเงียบ
ยังเงียบเงียบอยู่ เอารอลุ้นงวดที่สามเพิ่นจะมาบอกตัวใดเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
ให้บอกเป็นโตเด้อจังบ่ได้ตียาก <laughs>
จังว่านั่นแล้ว
อย่าเป็นปริศนามันตียากขึ้นมาตีขามไปขามมาครับ
ตียากตียากตีคำไปคำมา
แต่ว่าคุณแม่ตีแม่นอยู่ ว่าเก่าศูนย์กับเก่าสี่
เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่เขามาออกมาเขามาออกมาน่ะเขามาซื้อตอนเช้าล่ะหลังจากมื้อเจ้าเมื่อ
อืม ครับ ครับ
ถ้าแม่มื้อเจ้าไปหาไสก็สิหอดครัวนี่ล่ะ
อืมหอดสะพานเนี่ย
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่
<laughs>
ซาเล้งออกไปบาทเลย
โอ้ครับ ตอนแรกเมื่อกลับมาหาแม่บอกเนี่ย
ฮะ
ตอนแรกอ่ะเลขออก
ตอนแรก เขาเฮอยู่พี่
ครับ
เด็กน้อยลังออกมายังน้อยไม่ยอมยอมมากินขนม
<laughs> เออมาซื้อขนมมาฝากเหรอครับ
ซื้อขนมมาฝากถ้าเบิ่งสุ
ครับ
อันลาสิออกมาว่าซั่น
ครับ
พ่อใหญ่ว่าแต่มันนั้นลายังออกมาพุ่นเราไปทาอยู่สวน
<laughs> เออเสียดายเสียดาย
โอ้
บ่ได้มาฉลองกับเพิ่นเลย
ย บ่ได้มาฉลองเลย
ให้รอติดตามเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
รอติดตามเบิ่งเพราะว่าเพิ่นจะหายอยู่สามงวดตอนนี้มันได้สองงวดติด
คนเสีย ได้สองงวดติดแล้ว
อืม แต่งวดนี้ให้เพิ่นบอกเป็นโตเนาะแม่เนาะจะบ่ตียาก
โอ้ยบอกเป็นโตนะแม่ว่า
ครับขอให้บอกเป็นโตแล้วจะได้แปลกเนี่ย
บอกเป็นโตแล้วไปขาหมูอยู่เตียงกูเด้อแต่พอไงวะ
<laughs>
เอาหัวกันว่าจัน
ครับ โอ้แสดงความดีใจกับเพิ่นเนาะเพิ่นไปเอาสุดท้ายเพิ่นโชคดีเลยเนาะ
เอาชุดถ่ายเพิ่นเอาชุดถ่ายนั่นใดโอ้
ครับ ครับ
ยว่า
แม่เนี่ยแม่มื้อนั้นผมไปเอามาสิบเจ็ดมันก็มื้อสุดท้ายเด้เนี่ย
ก็มือชุดท้ายมือจะออกเอาก็ได้
ครับ ครับ เพิ่นมาให้มือมือสุดท้ายดีอันเนี่ย
มือชุดท้ายก็สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ <laughs>
อันนี้เพิ่นบอกให้เป็นโตเพิ่นดักเป็นตี
เออ
คนเลยว่ามันเก่าผมนี่
ครับ
เป็นผู้เฒ่าเฒ่า ค่อยว่า
ผู้เฒ่ากับเก่านะ
ผู้เฒ่ากับเก่า
ครับ
ต้องซื้อเก่าศูนย์เก่าสี่ไว้สักวันว่า เขาก็มาซื้อเขาก็มาซื้ออัตยามมือเสาแล้ว
ตรงเป๊ะ ครับ
อันซุ่มนั้นศูนย์หาหาหนึ่งค่อยซื้อมันละเขาว่า ซื้อแล้วเขามาลิ้นตอนยามมือเสาน้ำข่อยนี่
เขามาเน้นๆเอา ตอนสุดท้ายเลย
ตอนสุดท้ายเลย
<laughs> ได้เฮกันสนั่นนะแม่เนาะ <laughs> เอาจังสั้นนะแม่เดี๋ยวผมจะมาตามมันวันที่สามสิบตอนแรกผมจะไปหาแม่
โอ้ ย จ้า
บ่แน่แม่อาจจะอยู่นี่ก็ได้หรืออาจจะอยู่ทงหน้าก็ได้
แมน
ครับ ถามว่าเจออยู่นี่ผมจะไปทงหน้าแต่ว่าผมจะไปตามให้แน่นอนครับเสาร์วันที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
แมน <laughs> จ้าจ้า
แต่เพิ่นมาบอกตอนแรก
จ้ามันเดือนสามสิบเอ็ดบ่เดือน
ครับ สามสิบครับมิถุนายนสามสิบ
เออ
สามสิบนะ
มาผู้เดียวบ่เดียว
มาคนเดียวเก็บตังค์เพิ่นอันนั้นครับเพิ่นบ่สบายอยู่
เออ
อ่ะสำหรับตัวเลขของคุณแม่ยงนะครับเดี๋ยวจะมาตามให้เนาะแม่เนาะเอาวันที่สามสิบเพื่อเจ้าที่เพิ่นมาบอกเพราะว่าเจ้าที่เพิ่นจะหาอยู่สามงวดติด
จ้าจ้า สามงวด
เอา
ได้ละสอง
รอลุ้นงวดที่สาม
ได้ละสองงวดแล้ว
ครับเพิ่นให้สองงวดแล้ว รอเบิ่งงวดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าเราบ่งวดนี่ค่ะเพิ่นบ่ตัวว่า
อ่ะ ครับรอติดตามเพราะว่าเพิ่นให้แม่นมาสองงวดแล้ว
สองงวดแล้ว
อ้าว <laughs> ถือว่าเพิ่นบ่ตัวอันนี้
เพิ่นบ่ตัวสองงวดก็ยังว่าใจสามงวดเพิ่นโอ้ยได้ดีนะ
ครับ ครับ โอ้ยพอมันมาสะออนผมคนมาเอาที่หลังเนาะ
โอ้
คนมาทุ่มมา
ย
บังสุดท้ายไหม อ่ะขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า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 
อ่ะเราติดตามเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะเราติดตามด้วยครับเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับ